สวัสดีค่ะ สาวอีสานโตดำมาละค่ะมื้อนี้จำพามาดูบ้านนะคะ มาดูบริเวณรอบบ้านของเราเนาะที่เราอยู่ อันนี้เป็นเบอร์ร้านซ่อมนะคะ นี่ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้มีน้องหมาด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลยอ่ะอุ้ย แล้วก็มีน้องดำนะคะ มีน้องยำนะคะ เนี่ยนะคะก็จะ ต้นมะขามใหญ่ นะคะ อันนี้คือ ซางโบก สมัยก่อนผู้ใดเคยมีแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมนะคะ อันนี้ขายค่ะ 7,000 บาท ลดได้ อันนี้ 5,500 นะคะ สภาพสวยมาก นี่เนาะ อันนี้คือซาเล้งคู่ใจนะคะ อีสานก็มีสมีนะคะ อันนี้ซานเล้านะคะ ซานเหล้าค่ะ แนวใส่เขานี่ สมัยเก่าเก่ากึกเลยนะคะ นี่ห้างลิ้น หรือรางน้ำฝนนะคะ ก็เลยมีเวลาทางหยาทางยุ่งดอก อันนี้เลี้ยวๆเลยนะคะอันนี้ที่นอนเอามาถิ่มให้อยากนอนก็มานอนได้เนาะ สิงโต อันนั้นคือสิงโตโดนล่ามนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นนั้น เขาเรียกว่า ต้นนี้ยังเนาะ อัน ต้น มันสาคูขันจำมาผิดนะคะ อันนี้ก็ คาหัวคา ผักเกษตรมีมัด อันนี้ต้นดอกไม้ค่ะอันนี้ ดอกพุดอุ้ย ดอกยังวะ จำไม่ได้อันนี้ต้นกล้วยมีกล้วยด้วยนะคะ เห็นบ่ ขนาดว่าได้ปลูกผักดิ้ง ก็มีของกินเยอะแยะ ตุ่มหรือว่าโอ่งน้ำ เรียวๆเลยค่ะ ต้นบักเขียบน้อยหนานะคะ มันหมดแล้วค่ะ หมดหน้ามันแล้ว อันนี้ก็โอ่งแดง บ่ได้ใส่งานแล้วล่ะค่ะ อันนี้ต้นหูเสือค่ะ ต้นหูเสือ แล้วก็ต้นบักฮุ่ง ต้นบักนาว นี่ก็ต้นมะนาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้นบักมี่จะตายแล้ว อันนี้ก็ต้นบักมี่ ต้นไม้ ต้นมอน ผักเกษตร อันนี้ต้นบักฮุ่ง มีเยอะมาก อันนี้ต้นบักม่วงค่ะ อันนั้นผักขาชะอม เนาะ อันนี้จักรยานก็ขายนะคะ 300 บาทค่ะ สภาพสวยเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ต้นไม้ อันนี้ต้นคูน ค้ำคูณนะคะ ค้ำคูณ อันนี้ต้นเชอรี่ค่ะ มันบังหน้าร้านก็เลยตัดออก ที่จริงมันมีหน่วยเต็มเลยนะ ต้นเชอรี่ อันนี้คือดอกเชอรี่ อุ้ย ดอกหญ้าบานขี่นะคะ ดาราสาวเรา เลยกระทั่งเขาลานนะคะ ถ้ามาจากบ้านนาใหญ่ก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย นี่ ซ่อมมอไซค์ ปะเปลี่ยนยาง ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็ดระบบไฟ ผ่าเครื่อง และอื่นๆ อีกมากมาย มีหม่องให้นั่งด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นบักเขียบนะคะ ก็จะมีอีกดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ น้องดา